เออลงไปเลย เออ เห็นไหมไม่มีอะไรเลย
ดึงดึงชูชีพลง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ดึงดึง อ่ะปั่นได้ น้องก็ให้อาหารปลาสิลูก
ว่ายวนเลยป่ะลองให้ดู
น้อง น้องน้องโยนเลยเมื่อกี้ป้าเห็นนะ
ว่าฉันโยนแล้วฉันโยนแล้ว
อ่าแล้วป้าเห็นนะ ใช้มือจับโยน เขาขายขนมปังนี่นะ ต้องปั่นลูกปั่นแล้วเรือมันจะขยับเออมันต้องร่วมใจกัน
ช่วยฉันด้วย มันเอียงเข้ามาเลยพี่
อืม อ่า <laughs>
ยุค ห้าจี
ข้าวเขาก็บอกอยู่เป็นข้าวโอ้ ถ้าบางคนไอป่าชายเลนนะมันจะ มันจะคล้ายกัน
ชินสู้สู้ ชิน อย่าล้มนะ
ถ้าจะล้มอ่ะ
ก็ไปอาบน้ำ
มันไม่มีชุด
เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไร
ผมไม่น่าใส่ขายาวมาเลย อยากลงไปเก็บผ้ามา
ระวังนะระวังนะ
ตั้งหลักให้ได้ก่อนเด็กๆแล้วค่อยๆเดินทีละก้าวครับ
อ๋อแล้วชิน
อย่าเกาะที่ลมนั่น
ชินระวังนะชินชินค่อยๆนะเจ๊เจ๊เจ๊ดูน้องหน่อยเจ๊
ลงไปลึกเลยอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไร มาถึงกางเกงเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรชินมันเดี๋ยวค่อยไป
ให้มาเรียนเห็นครับ
คุณตัวเตี้ยไปเหรอ
นี่ไงเด็กๆ พอมันสองเดือนอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยรากมันเป็นดินๆประมาณนี้เลย ฝนตก อ่า ความลึกอ่ะจากรากตัวเนี้ย มาประมาณแค่นี้พอ ลงไปลงมาจากดินอ่ะ ตรงนี้ เดินบอกข้าง
พี่เขาเข้าไปใกล้หน่อย
อ่าลงเร็วนะตัดลองตักนะกระเป๋ามันไม่ มันไม่นั่นมันไม่ยากมันกระเป๋าเดียว วิ่งเล็งอีกนิด ถ้ามันไม่ลงไป
ใครกินข้าวไม่หมดยกมือขึ้น
ชินครับชิน
กินหมดครับหมด
ใครกินข้าวไม่หมดต้องมาทำนานะจ๊ะ
ใช่เห็นไหมว่าความลำบากของตายายสมัยก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะกว่าจะทำให้ลูกหลานเขากินได้
ฉันถึงได้กินข้าวหมดทุกมื้อ
ไม่ตรงกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่จะโดนชาวนาจะโดนฝนนะ
ชาวนาโดนฝนแล้วค่ะชาวนาเร็วๆ
ตาย
เอาแล้ว
ตอนแรกไม่มีฝนเลยทำไมลงมา
ชาวนาโดนฝนทำโทษแล้วค่ะพ่อพิรุณทำโทษแล้วค่ะ
ตอนนี้ทำด้านแล้วก็ไปปัก มีตั้ง จังหวะมันก็จะไปเอง อ่า อันนี้เป็นข้าวสารจริงๆนะแต่มันหล่นมาพร้อมเปลือกแต่มองไม่เห็นเพราะว่า
ทำยังไงอ่ะพี่
จ้องว่า ไวเลยอ่ะ เขาบอกแล้ว ชินชินหกหมดแล้ว
หมดแล้ว ไม่ไปแล้วอ่ะ
งานงานละเอียดชินไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านงานละเอียดอ่ะ มีคนไม่ผ่าน สภาพ
ทำให้ซับเปิดมันปลิวหนีไป
หมดแล้วน้องหมดแล้ว โอ้โหจะหมดแล้วแล้วมาให้เจ้
มันเป็นปิ่นโตเลย
น้องใช้ตะเกียบหรือใช้อะไร ใช้ช้อนส้อมครับ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
บีบมะนาว
เดี๋ยวจะเอาพริกออก
แล้วใส่ถูกแล้วใช่ใช่มันต้องอยู่อีกข้างหนึ่ง
ไม่ถูกแล้วป้ายมันอยู่ข้างหลังมันถูกแล้วอย่างนี้เออมันคือเจ๊ลอยเข้าใจด้วย
อ๋อถูกแล้วชินถูกแล้ว ใส่ชั่วคราวเออชั่วคราว
แอนอกแอน
ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน
แอนอกแอนอกแอนอก
ไปไป
เออ
เออไปใส่ไปก่อนไม่เป็นไร
ไม่เอา
ดีกว่าเสื้อเปียกไปเร็วดีกว่าเสื้อเปียก
I knew when I saw you.